กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสามร้อยบาทให้กับเกมมาจองเวสองของเราเหมือนเดิมนะพ่อหนุ่มพ่อยอดชายลูกรักของเรามาขออนุญาตไปที่ bet ห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะพ่อหนุ่มพ่อยอดชายโอ้โหดอกแรกเกลือดอกสองเกลือแล้วดอกสามก็ยังเกลือแน่โอ้พ่อหนุ่มเออจะเกลือไปถึงไหนแล้วต้องมีสองแล้วสาม ไม่มี โอ้โหไม่มาว่ะ ไหลนิดเดียวมา เล่นมาจองต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะไอ้เหี้ยเราต้องมา หัวร้อนแบบโอ้ยเหี้ยปั่นแล้วไม่แตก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 อือ แต่ไม่ก็ไม่แตกจริงแหละไอ้เหี้ยนี่ไงห้ากลมไหลไปไหลไปจังหวะนี้แล้วสองขีดโอ้ไม่มี โอ้พ่อยอดชายพ่อยอดชายเอาพ่อยอดชายสามวายแล้วยังไงสองขีดโอ้โห สองขีดไม่ได้ โอ้โหพ่อหนุ่มเฮ้ย โอ้โห มาเฉยเลยพ่อเจ้าชายยังไงดอกแรกมา เอาหน่อยพ่อหนุ่ม โอ้โหเกลือ แล้วก็เกลือ แล้วก็โอ้โห เกลืออะไรขนาดนั้น โอ้โหมา อะไรไหลไหมไม่มีอีกโอ้โหแม่เย็ด โอ้โหเกลืออีกแล้ว มาสี่รอบสุดท้ายยังไง เอาเกลือไปหนึ่ง เกลือสอง เกลือสามรอบสุดท้าย เอ้ยรอบสุดท้ายไม่เกลือจังหวะนี้ไหลหรือเปล่าอะไรสองสามมาแล้วสองขีดยังไง โอ้โห สภาพเจ็ดสิบเอ็ดบาทโดยรวมก็เกลือนั่นแหละโอ้โห แม่ ไหลสี่เหลี่ยมเฮ้ยมาเฉยได้ยังไงพ่อดุมอือหือนึกว่าจะไหลต่ออุตส่าห์มีวาย โอ้โหมามาพ่อดุมเฮ้ยฟองหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยฟองหนึ่ง โอ้โหพระเจ้าชายกูสภาพ ยังไงหนุ่ม สองขีดไม่มีอีกโอ้โหแม่โอ้โหแม่สองฟอง เอาหน่อยพระเจ้าชายจังหวะนี้สามกลมไหลไปแล้วสองกลมช่องแรกยังไงโอ้โหไม่มีไม่มาตามนั้นอีกแล้ว มึงไม่อ่านลายกลุ่มว่าไอ้เวนโอ้โหสามมาไม่มีอีก คนอื่นเข้ามากันมึงเสือกไม่มาโอ้โห มายังไงมาพ่อหนุ่มมาพระเจ้าชายเอาหน่อยหนุ่มเอาหน่อยหนุ่มสองฟองนี่ แม่ มึงก็ตึงเกินมึงก็ตึงใส่กูเกินมึงกะจะไม่แตกเลยเหรอ โอ้โหกะจะไม่แบบหนักๆสักทีหน่อยเหรอ โอ้โห ยังไงหนุ่มจังหวะนี้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสามช่องสองไม่มีอีกโอ้โหไม่ได้ สภาพ เอาหน่อยหนุ่มเอาหน่อยหนุ่มเอาหน่อยยอดชายแล้วเอาหน่อยยอดชายจังหวะนี้ไหลอะไร เฮ้ยสามแม่ไม่ได้ โอ้โห มา มา หาขีด เฮ้ยห้ากลมดิ โอ้สี่เหลี่ยมสวยจังวะไอ้เหี้ยแต่มึงไม่ไปช่องแรกวะ โอ้เมื่อกี้กูพูดห้าขีดไงห้าขีดเลยตกช่องแรกเลยไอ้เหี้ยเอ้ยตกปากตัวเองได้ไหมเนี่ย ไม่น่าเลยกู โอ้โห เอาน้อยหนุ่ม โอ้โหโอ้โหโอ้เออสองขีดมาไม่มีอีกโอ้โหแม่เย็ด โอ้ โอ้โห แล้วโอ้โหมาเฉย มา เอาหน่อยเถอะชาย กูเหลือไม่ถึงร้อยแล้วเนี่ย เออมาสองกลมไปสองกลมได้ไหลไปอย่างนี้สองขีดมาตามนัดแล้ววายสามตัววะเฮ้ย ภาษาจีนเฮ้ยสามช่องแรกยังไงหนุ่ม ไอ้สาม โอ้โหสามไม่มา โอ้โหสี่ร้อยเฮีย เออ ช่องแรกยังไงโอ้โหสามไม่มานะเมื่อกี้ โอ้โห มาแล้วสองไหลไป ช่องแรกยังไงอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยสัส มาห้ารอบสุดท้ายมา สองกลมไหลไปกับสองขีดแล้วยังไงสามไม่มีโอ้โหสองก็ไม่ได้ สามรอบสุดท้ายมายังไง เอ้ยสามรอบสุดท้ายรอบนี้เลยเออห้าขีดไหลไปห้าขีดไหลไปจังหวะที่สองกลมช่องแรกโอ้โหไม่มา สองรอบสุดท้าย เอาเอ้ยสามวายอย่างนี้ภาษาจีนยังไงช่องแรกพ่อหนุ่มช่องแรกพ่อหนุ่ม โอ้โหภาษาจีนสองสีน่าจะมารอบสุดท้ายปะ รอบสุดท้ายยังไง เอาหน่อยชายสามวายอย่างนี้เอาแล้วสามช่องแรกยังไงไอ้ดุม สามช่องแรกมาตามนัดแล้วสองกลมได้ไหลไปหนึ่งทีเอ้ย โอ้โห มาเฉยไอ้เหี้ยนึกว่าจะไม่แตก เออ โอ้โหเหี้ย กูเหรอนึกว่าจะไม่แตกสภาพ ยอดรวมเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เก้าเก้าด้วยนะเลขสวยด้วยนะเก้าเก้าเนี่ยโอ้โหสภาพ แหมเหี้ยเหลือไม่ถึงร้อยนะฟรีเกมเข้าเนี่ย โอ้โหพอดีกว่าทุกคน หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม